แล้วเนี่ยอ๋อเขาจะขนของขึ้นรถ
ถ้ารถยนต์จอดมันต้องถอดเข้าถอดออก
วันนี้เราพามาซื้ออาหารทะเลที่ตลาดลานโพธิ์ที่นาเกลือนะคะ
อ้าวทำไมมันโล่งจังเลย
เดี๋ยวรอ ไป
พาเที่ยวเหรอเดินเที่ยว
เรามาช้อปปิ้งที่ตลาดลานโพธิ์นะคะ วันนี้อาหารทะเลสดๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมาก
โลโลละ300
โอ้โห
กุ้งลายเสือ
มี lobster ด้วยนะคะ
ล็อบสเตอร์
อันนี้กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆ ตัวโตเลย
ตัวใหญ่
โอ้โห lobster ตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ปลาอะไรคะ อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า ว้าว นี่ ปูตัวเบ้อเร่อเลย สุดยอด ตอนเย็นคนก็จะค่อนข้างหนาแน่นนะคะ นี่ขนาดเย็นวันอาทิตย์นะคะ ยังเยอะขนาดนี้ มีหอยดองสดๆ หอยแครงสดๆนะคะ
โล300
คนค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้ ว้าว ปลาหมึก สดๆเลย เยอะมาก หอยแครง 200 นะคะ อันนี้กุ้งโลละ 200 ได้เยอะมะ ตัวใหญ่เหมือนกัน มีทั้งอาหารทะเลแห้งด้วยนะคะ สดๆเลย ข้างในคนจะค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ด้านหน้ากันหมดเนาะ จะออกกันอยู่ด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นหอยอะไรคะเนี่ย หอยจุ๊บแจง หอยจุ๊บแจงนะคะ
นี่ยังเป็นๆอยู่เลยเนี่ยกระดุกกระดุกอยู่เลย
เขา เป็นอยู่นะคะเนี่ย ยังแบบ เนี่ยดูดิ โอ้ น้องมีหน้าตา น่ารักจ้ะ เราพาไปดูอื่นก่อนนะคะ ร้านนี้จะเป็นหอยแล้วก็ก้ามปูนะคะ ปลาสดๆเลยนะคะ อันนี้ตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย ปลาโฉมงาม ตัวใหญ่มาก ดูสิคะ มือเราเท่านี้นะคะ ดูปลา แล้วก็ปลาทูสดๆเลยนะคะนี่ อันนี้จะเป็นอาหารทะเลแห้งสดนะคะ เอ้ย ไม่ใช่อาหารทะเลแห้ง มันเป็นอาหารทะเลแห้ง ไม่ใช่อาหารทะเลสดนะคะ สามารถซื้อเป็นของฝากได้นะคะ
แต่ว่า
อันนี้แต่ตัวใหญ่อยู่
มันก็ตัวใหญ่อยู่นะ
เนี่ย หนูว่าอันนี้ก็พอดี อันนั้นกิน น้องเขาก็อันนี้แหละ มันก็คะกัน จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กมาก ดูสิคะ กุ้งตัวโตๆโลละ220นะคะนี่ ดูดิ 220 ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก ดู เกือบเท่ามือนะคะ เนี่ย
อ๋อมีสแกนมีสแกน